ในยุคที่โลกถูกปกครองด้วยกษัตริย์และชนชั้นสูง มีชายคนหนึ่งลุกขึ้นมาท้าทายระเบียบโลกทั้งหมด เขาเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนควรเท่าเทียม เชื่อว่าไม่มีใครควรเป็นเจ้าของใคร และเชื่อว่าหากต้องเปลี่ยนโลกด้วยการปฏิวัติ เขาก็จะทำ ชายคนนั้นชื่อว่าวลาดิเมียร์ อิลลิช เลนิน ผู้ที่เปลี่ยนความคิดของคาร์ล มาร์กซ์ให้กลายเป็นการปฏิบัติจริง และทำให้โลกได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าคอมมิวนิสต์ นี่คือเรื่องราวของนักปฏิวัติผู้จุดประกายอุดมการณ์ที่ทำให้โลกต้องสั่นสะเทือนไปอีกหลายชั่วอายุคน ยินดีต้อนรับสู่ AK Studio วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปกว่า หนึ่งร้อย ปี สู่ยุคที่ชายคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของโลกได้จริง ๆ จุดเริ่มต้นของนักปฏิวัติ เลนินเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ที่เมืองซิมเบียส ประเทศรัสเซีย ในครอบครัวชนชั้นกลางที่มีการศึกษา พ่อของเขาเป็นข้าราชการและเชื่อมั่นในความถูกต้องของรัฐ แต่เมื่อเลนินอายุเพียง สิบเจ็ด ปี โลกทั้งใบของเขาพังทลาย พี่ชายของเขาอเล็กซานเดอร์ ถูกประหารชีวิตเพราะพยายามลอบสังหารซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ สาม เหตุการณ์นั้นเปลี่ยนเลนินไปตลอดกาล เด็กหนุ่มที่เคยเชื่อในความยุติธรรมของรัฐ กลายเป็นชายที่เชื่อว่ารัฐคือเครื่องมือของการกดขี่ และความยุติธรรมไม่มีวันเกิดขึ้นหากไม่ล้มระบบเสียก่อน เขาเริ่มศึกษาแนวคิดของคาร์ล มาร์กซ์อย่างจริงจัง และเริ่มเชื่อว่าชนชั้นแรงงานคือพลังแท้จริงที่จะเปลี่ยนโลกได้ จากนักศึกษาสู่ศัตรูของรัฐ ช่วงวัยหนุ่มเลนินเข้าเรียนกฎหมาย แต่สิ่งที่เขาทำในมหาวิทยาลัยกลับไม่ใช่การเรียน เขาจัดการประชุมลับ แจกใบปลิวต่อต้านรัฐบาล ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เขาถูกจับและถูกส่งไปในประเทศในไซบีเรียเป็นเวลา สาม ปี แต่แทนที่จะหยุด เขากลับใช้เวลานั้นอ่าน เขียน และสร้างเครือข่ายนักปฏิวัติทั่วรัสเซีย หลังพ้นโทษ เขาลี้ภัยไปยุโรปตะวันตก ที่นั่นเอง เขาเริ่มเขียนบทความทางการเมือง และกลายเป็นหนึ่งในผู้นำขบวนการมาร์กซิสต์ของรัสเซีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม พรรคสังคมนิยมของรัสเซียแตกออกเป็นสองฝ่าย กลุ่มหนึ่งเชื่อในการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป อีกกลุ่มเชื่อว่าต้องปฏิวัติทันที เลนินเลือกฝ่ายหลัง และตั้งชื่อมันว่าบอลเชวิก แปลว่าเสียงข้างมาก เปลวไฟแห่งการปฏิวัติ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุขึ้น รัสเซียเข้าสู่สงครามที่ยืดเยื้อและสูญเสียมหาศาล ทหารล้มตาย ประชาชนอดอยาก เศรษฐกิจพังทลาย ความเชื่อมั่นในซาร์หายไป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด การปฏิวัติครั้งแรกเกิดขึ้น ซาร์นิโคลัสที่สองถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์ ระบอบกษัตริย์สิ้นสุดลง แต่สิ่งที่ตามมาคือรัฐบาลเฉพาะกาลที่ยังคงพารัสเซียอยู่ในสงคราม เลนินในตอนนั้นยังคงลี้ภัยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ข่าวการปฏิวัติทำให้เขาเห็นโอกาส และด้วยการสนับสนุนลับจากรัฐบาลเยอรมนี เขาเดินทางกลับรัสเซียโดยรถไฟพิเศษ เพื่อจุดไฟปฏิวัติให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง การปฏิวัติเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด พรรคบอลเชวิกของเลนินลุกขึ้นยึดอำนาจจากรัฐบาลเฉพาะกาล แทบไม่มีการต่อสู้ใหญ่ แต่เหตุการณ์นี้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของโลก คฤหาสน์ฤดูหนาวถูกยึด รัฐบาลใหม่ประกาศถอนตัวจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และเปลี่ยนรัสเซียให้กลายเป็นรัฐสังคมนิยม เลนินประกาศให้ที่ดินเป็นของประชาชน โรงงานเป็นของกรรมกร เขาสร้างแนวคิดใหม่ รัฐที่บริหารโดยพรรคเดียวในนามของประชาชน แต่ในความเป็นจริงคือรัฐที่พรรคควบคุมทุกอย่าง สงครามกลางเมืองและการสร้างสหภาพโซเวียต หลังการปฏิวัติ รัสเซียตกอยู่ในสงครามกลางเมือง ระหว่างกองทัพแดงของเลนินกับกองทัพขาวที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์ สงครามกินเวลานานเกือบสามปี มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ในที่สุด กองทัพแดงชนะ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เลนินประกาศก่อตั้งสหภาพสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียต หรือที่รู้จักกันในชื่อสหภาพโซเวียต รัฐคอมมิวนิสต์แห่งแรกของโลกได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว อาอุดมการณ์ที่เริ่มแตกร้าว แม้จะชนะสงคราม แต่รัสเซียหลังปฏิวัติกลับยากจนและสับสน เศรษฐกิจล่มสลาย ผู้คนขาดแคลนอาหาร เลนินจึงต้องปรับยุทธศาสตร์ เขาเรียกมันว่านโยบายเศรษฐกิจใหม่ หรือ เอ็น อี พี อนุญาตให้มีการค้าขายและกิจการเอกชนบางส่วน เพื่อให้ประเทศฟื้นตัว แต่ในขณะเดียวกัน อำนาจของพรรคบอลเชวิกเริ่มแข็งแกร่งขึ้น เสรีภาพของประชาชนค่อยๆหายไป อุดมการณ์แห่งความเท่าเทียมเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จ เลนินล้มป่วยและการแย่งชิงอำนาจ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เลนินเริ่มล้มป่วยด้วยโรคหลอดเลือดในสมอง ร่างกายอ่อนแอ พูดไม่ได้ แต่ภายในพรรคการแย่งชิงอำนาจได้เริ่มขึ้นแล้ว ชายคนหนึ่งค่อยๆก้าวขึ้นมาควบคุมทุกอย่าง เขาคือโจเซฟ สตาลิน เลขาธิการพรรคที่แฝงความเด็ดขาดไว้หลังใบหน้านิ่งสงบ เลนินพยายามเตือนพรรคว่าสตาลินอันตรายเกินไป แต่เสียงของเขาไม่ดังพออีกต่อไป ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ วลาดิเมียร์ เลนิน เสียชีวิตในวัยเพียง ห้าสิบสาม ปี ศพของเขาถูกเก็บรักษาไว้ในสุสานกลางจัตุรัสแดง และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติ หลังเลนินจากไป สตาลินขึ้นครองอำนาจเต็มรูปแบบ เขาใช้แนวคิดของเลนินเป็นเครื่องมือ สร้างรัฐที่เข้มแข็งแต่โหดร้าย เปลี่ยนประเทศที่เริ่มต้นจากความหวังให้กลายเป็นประเทศที่ผู้คนหวาดกลัว อุดมการณ์ของเลนินถูกบิดเบือน แต่ชื่อของเขายังคงถูกยกย่องในฐานะบิดาแห่งการปฏิวัติ เพราะไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร เลนินคือชายที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของโลกจริงๆ เลนินคือชายผู้เชื่อมั่นในอุดมการณ์จนสุดหัวใจ เขาเชื่อว่าโลกที่เท่าเทียมสามารถสร้างได้จริง แต่ในเส้นทางแห่งการปฏิวัติ อุดมการณ์ที่บริสุทธิ์มักถูกกลืนหายไปในอำนาจ จากชายผู้ฝันถึงความเท่าเทียม สู่ระบบที่เต็มไปด้วยการควบคุมและความหวาดกลัว นี่คือบทเรียนของประวัติศาสตร์ว่า ความตั้งใจดีไม่อาจรับประกันผลลัพธ์ที่ดีเสมอไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบครับ ถ้าคุณชอบสารคดีแนวประวัติศาสตร์เช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AK Studio เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในต่อหน้า